หลังจาก cast นักแสดงสลับบทโทนี่สตาร์คครับเรื่องราวที่เราจะพูดถึงก็คือค่าตัวครับซึ่งกลายเป็นจุดที่หลายคนเนี่ยไม่เชื่อว่านี่นะจะเกิดขึ้นแม้กับตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เองครับเพราะเขาเนี่ยต้องมารับบทตัวเอกค่าตัวของเขาเนี่ยต้องสูงแน่ๆครับแต่เพราะอดีตของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยปัญหาภาพลักษณ์ที่เสียหายและการกลับเข้าไปยังวงการอย่างไม่มั่นคงมาเวลก็เลยจ่ายค่าตัวให้เขาประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์ในบทไอรอนแมนภาคแรกซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับความเสี่ยงและบทบาทสำคัญในขณะที่นักแสดงคนอื่นเนี่ยกลับได้ค่าเปิดตัวสูงกว่าหลายเท่าเช่นเทอร์เรนซ์ฮาวเวิร์ดผู้รับบทพันโทเจมส์โรดเพื่อนสนิทของโทนี่สตาร์คค่าตัวของเขาเนี่ยสูงมากถึง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์มากกว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ถึงเจ็ดเท่าครับทั้งที่เขาเนี่ยไม่ใช่ตัวเอกด้วยซ้ำเหตุผลก็คือตอนนั้นเนี่ยเทอร์เรนซ์ฮาวเวิร์ดเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์มาครับส่วนโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เขายังไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นจากสตูดิโอได้ครับมาเวลก็เลยให้ค่าตัวแบบวัดใจเพราะถือเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมากๆในสายตาผู้บริหารแต่หลังจากที่ไอรอนแมนประสบความสำเร็จในภาคแรกไปครับโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ก็กลายเป็นหัวใจหลักของ เอ็ม ซี ยู และเขาก็สามารถต่อรองค่าตัวได้อย่างเต็มที่ในภาคต่อมาครับทำให้เขาได้ค่าตัวมากถึง สิบ ล้านดอลลาร์ส่วนโทเรนซ์ฮาวเวิร์ดเขาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทอะไรมากขึ้นหรือว่าสำคัญต่อหนังมากนะครับมาเวลเนี่ยก็เลยลดค่าตัวของเขาลงในภาคต่อไปทำให้เทเรนซ์ฮาวเวิร์ดไม่พอใจมากๆครับก็เลยปฏิเสธที่จะกลับมาในไอรอนแมนภาคที่สองส่งผลให้บทพันโทเจมส์โรสตกเป็นของดอนซีเดลที่มารับไม้ต่อจนกระทั่งจบเฟสสุดท้ายของ เอ็ม ซี ยู